สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับมื้อนี้อยู่ทางออกกันทรลักษ์นะครับคุณผู้ชมครับมาพ้อร้านไก่ย่างเพิ่นนะครับคุณผู้ชมครับเป็นตาแซ่บครับคุณผู้ชมเนี่ย เบิ่งครับคุณผู้ชมครับ โอ้น่ากินครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาคุยกับคนย่างเพิ่นนะครับเอาสวัสดีครับ อันไก่แบบนี้ตัวละเท่าไหร่เนาะครับเนี่ย
150 บาทครับ
ตัวละ150บ่ครับ
ครับ
แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ย่างหลายๆจังสี่เลยบ่ครับ
ครับ
มื้อนึงนี่ประมาณจักโตครับย่าง
ว่า70ครับ
เท่าไหร่ก็ครับ
70
โอ้มื้อละ70 80โตเลยบ่ครับ
ค่ะ
ชื่อร้านหยังก็ครับเนี่ย
ร้านไก่หันเจ้าคุณปู่ค่ะ
ไก่หันเจ้าคุณปู่บ่ครับเปิดมานานหรือยังครับเนี่ย
ค่ะ ก็10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีเลยบ่ครับ เป็นจังไดครับในแต่ละมื้อแต่ละมื้อ70นี่ก็ขายหมดทุกโตเลยบ่ครับ
ขายหมดทุกโต
โอ้แน่นอนเลยคุณผู้ชม มีสูตรเด็ดอหยังพิเศษครับของร้านนี่คือขายดีครับ
สูตรแต่พ่อแต่แม่เพิ่นล่ะค่ะ
ครับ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  อ่ะมาเบิ่งทางนี้ครับคุณผู้ชมโอ้เป็นตากินของเพิ่นครับคุณผู้ชม เป็นตาแซ่บครับนี่ครับ ไก่ย่างเจ้าคุณปู่ เจ้าคุณปู่กกยางใหญ่เพิ่นว่านะครับชื่อร้านเพิ่นครับคุณผู้ชมครับ โอ้เป็นตาแซ่บของเพิ่นครับ เพิ่นใส่ไม้แหลมๆครับ ใส่ไม้แหลมๆเสียบเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ใส่ไม้หันเลยครับคุณผู้ชม ถือว่าน่ากินของเพิ่นนะครับคุณผู้ชมครับ ไก่ย่างเจ้าคุณปู่กกยางใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับทางออก อำเภอ จากเมืองศรีสะเกษสิไปกันทรลักษ์นะครับคุณผู้ชมครับเลยปั๊มน้ำมันปตทมาประมาณ1 กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามการรีวิวครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ